ถ้าสมมติว่าคุณมี สมองอันน้อยนิดของคุณเนี่ยอยากให้ลองคิด ว่า ทำไมเกษตรกรเนี่ยถึงยังต้อง อดอยากอยู่การเป็นนางงามทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งเหมือนกัน เรามีการทำแบรนด์ขึ้นมายกตัวอย่างเช่นพี่ณวัฒน์ทำแบรนด์นางงามขึ้นมาตรงนี้มันสามารถสร้างมูลค่าได้ไม่ใช่แค่ผู้หญิงแต่มันเป็นองค์กร
สวัสดีครับอยู่กับ Mellow มงลงนะฮะกับพีทพลคนเดิมนะจ๊ะ รายการนี้ก็จะอัปเดตนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับวงการนางงาม จะสัมภาษณ์ทั้งนางงาม กูรูนางงาม หรือพี่เลี้ยงนางงามนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าแต่ละเทปนั้นจะมีใครมาสำหรับเทปนี้นะฮะพิเศษมากนะฮะเราได้ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์จันทบุรีมาขอเสียงปรบมือต้อนรับออมสิน ขอแนะนำตัวแบบมิสแกรนด์ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ ออมสิน วรินทร์ภูผาแร่ มิสแกรนด์จันทบุรี
เออ รส รส อ่ะขอทราบก่อนเลย จุดเด่นของออมสินนี่คืออะไร
จุดเด่นของหนูนะคะ นอกจาก 3B ก็จะเป็นเรื่องของการทำงาน เชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ง่าย แล้วก็เชื่อว่าตัวเองมีศักยภาพมากพอที่จะพัฒนาองค์กรหรือว่างานที่ตัวเองทำให้มันถึงเป้าหมายได้อย่างดีที่สุดค่ะ
เฮ้ยจับนะจับใจนะ นี่พี่ถามเลยสิ อยากรู้มากว่าก่อนที่จะมา ประกวดมิสแกรนด์เนี่ยเป็นมิสแกรนด์จันทบุรีเนี่ยหนูทำอะไรมาก่อน
ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนว่าหนูเพิ่งเรียนจบมาเมื่อต้นปีที่แล้ว
ครับ
แล้วช่วงสถานการณ์โควิดมันทำให้สายงานท่องเที่ยว คือหนูเรียนท่องเที่ยวมา สายงานท่องเที่ยวมันหยุดไปเลย
อ๋อ
เราไม่สามารถทำงานในด้านการท่องเที่ยวได้อีกเลย ก็เลยต้องหางานอย่างอื่นทำ ก็คือหนูไปเป็น PC เชียร์ขายสินค้าในห้างสรรพสินค้า
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วการเป็น PC เนี่ย ช่วงโควิดมันก็หางานยากเหมือนกัน เพราะว่าเราเป็นฟรีแลนซ์
ครับ
เราไม่ได้มีงานประจำ งานมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่จ้างเรา พอเราได้ประกวดมิสแกรนด์กาญจนบุรีที่แรกก่อน เราก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการนางงาม แล้วก็มีช่างแต่งหน้ามาขอให้เราทำ port ให้ ไปเป็นแบบแต่งหน้าค่ะ แล้วก็ทำจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ได้ประกวด มิสแกรนด์จันทบุรีค่ะ
เออแต่แอบเห็นมาประวัติว่ามีไปประกวด Miss Fabulous มาด้วยของคุณไบรอันตัน
ใช่ค่ะ
เป็นไงประสบการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ตอนที่ไปอะค่ะ หนูตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเข้าเป็น10คนสุดท้ายด้วย ตอนที่พี่ไบรอันโทรมา เราก็แบบเฮ้ย เราเข้าใน10คนเลยเหรอ จากคนอื่นที่แบบสมัครกันมาหลายๆปีอะไรเงี้ย แล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ในการเข้าไปประกวด แล้วก็ได้คำแนะนำมากมายด้วย
อ่ะ งั้นถามนิดนึงว่าตอนที่ประกวด Miss Fabulous เนี่ยคิดว่าตัวเองมีจุดอ่อนอะไรหรือว่าตรงไหนที่รู้สึกว่าต้องพัฒนาขึ้น
เป็นเรื่องของ performance ค่ะ การเดินแล้วก็ inner ทางสายตาที่ส่งออกไป มันยังไม่ถึงคนดูยังไม่ถึงเข้าไปในกล้องว่าเรารู้สึกอยากจะให้เขารู้สึก impact กับสิ่งที่เราสื่อออกไปค่ะ
แต่วันนี้บอกเลยนะจากที่เห็นตอนนี้คือสายตาออมสินคือมั่นใจดีมาก ชอบเป็นคนที่สู้ตามากอ่ะเข้าใจไหมแล้วเขาแบบตาเขาแบบ โฟกัสมาก แล้วคิดว่าตอนนี้พอเรามาประกวดมิสแกรนด์จันทบุรีเนี่ยคิดว่าเราจะนำเสนออะไรที่ทำให้มัดใจคนดูได้
ปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างยากสำหรับหนูเลยเพราะว่าเป็นปีแรกด้วย แล้วก็มีทั้งคนที่เก่งแล้วก็คนที่สวยเยอะมากๆ เราไม่รู้ว่าอะไรที่จะจับใจบอสจับใจคนดูได้ เพียงแต่หนูคิดว่าหนูใช้ความเป็นตัวเอง ความมั่นใจในแบบของตัวเอง สิ่งที่เราได้ฝึกมา สิ่งที่มีคนติติงเรามา แล้วเรามาพัฒนา ตรงนี้แหละค่ะ มันจะทำให้คนเห็นว่าเราพัฒนาขึ้นแล้วนะ ตรงนี้หนูคิดว่ามันจะทำให้เราจับใจบอสได้
เขาธรรมชาติมากเลยเนาะ หนูเป็นคนธรรมชาติมากเลยอะเวลาพูดแล้วแบบมันไม่รู้สึกว่า เป็นนางงามนางงามที่แบบนึกออกมาว่าเป็น pattern นะนี่เป็นคนที่พูดแล้วรู้สึกว่า คุย เขาคุยกับเรานะเขาคุยกับเราอยู่ ในปัจจุบันนี่ยังมีคนที่เขามองว่าการประกวดนางงามคือการด้อยค่าผู้หญิงด้วยการออมสินนี่มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
หนูขอตอบในบริบทของการเป็นนางงาม หนูมองว่า มันไม่ใช่ว่าเราด้อยค่าผู้หญิง เพียงแต่ว่าการเป็นนางงามเนี่ยมันอยู่ในการประกวดอย่างหนึ่ง การเป็นนางงามทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งเหมือนกัน เรามีการทำแบรนด์ขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นพี่ณวัฒน์ทำแบรนด์นางงามขึ้นมา ตรงนี้มันสามารถสร้างมูลค่าได้ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงแต่มันเป็นองค์กร สร้างให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็หนูมองว่าการเป็นนางงามมันให้แสง ถ้าหนูไม่ได้เป็นนางงาม หนูอาจจะไม่ได้นั่งพูดวันนี้ ไม่ได้เป็นคนของประชาชนอย่างทุกวันนี้ ก็เลยมองว่ามันไม่ได้เป็นจุดด้อยที่แบบไม่ได้ไปกดผู้หญิงให้มันดูต่ำลงค่ะ
เธอ ตอบดีแบบ เมื่อกี้ชอบที่ออมสินบอกว่าออมสินแบบรู้สึกมันมีพื้นที่ได้พื้นที่นะมันเหมือนเขาเรียกว่าได้แพลตฟอร์มอย่างนี้เนาะพี่ไม่ค่อยชอบใช้คำว่ากระบอกเสียง
ใช่
แต่แพลตฟอร์มของออมสินออมสินมองว่าตัวเองจะทำอะไรให้กับ สังคมจะช่วยด้านไหนได้บ้างอะ
หนูมองว่าการใช้เสียงมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ตอนนี้ หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมเราถึงไม่ก้าวเข้าไปอยู่ในจุดที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้มากกว่าการพูด
อืม
ถ้าดีจริงทำไมถึงไม่ไปทำเองเลย คือหนูมองว่าต้นทุนชีวิตคนเราไม่เหมือนกันเนาะ หนูไม่ได้มีทุนทรัพย์มากพอที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ มันตอนนี้มันทำได้แค่การบอกกล่าว การพูด ให้มันคนเห็นว่าสิ่งเนี้ยที่เกิดขึ้นอ่ะ มันไม่ถูกต้องนะ มันควรที่จะได้รับการแก้ไข มันก็เลยเป็นสิ่งเดียวที่หนูทำได้ตอนนี้ค่ะ
อืม ชอบจังเลยอ่ะ นี่แล้วพี่ถามหน่อยว่าคิดว่าในปัจจุบันนี้อันนี้ถามแบบอาจจะแบบดูแบบยากนะปัจจุบันนี้คิดว่ามีปัญหาอะไรใน ประเทศที่รู้สึกว่าควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ถ้าให้หนูพูดมันก็คือความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคมนาคม สาธารณสุข สิทธิขั้นพื้นฐานของเราทุกคนนะมันควรที่จะได้รับการแก้ไข มันควรทุกคนนะควรจะได้รับเท่าเทียมกัน ไม่ใช่แค่ว่าเราเอื้อให้นายทุน เอื้อให้คนที่มีมากกว่าคนจน คนจนก็คือคนเหมือนกัน
เลิศ ตายแล้วฉันชอบจังเลยอะ ความคาดหวังในปีเนี้ยออมสินคาดหวังมากแค่ไหน
คาดหวังที่หนึ่งค่ะ
อู้ ฉันชอบมันเลิศ
น้องเป็นสาย speech พี่พี
ใช่ไหมเหรอ
ค่ะหนูคิดว่าหนูจะไปในทางด้านนี้ทาง speech ก็คือหนูคิดว่าถ้าสมมติว่าเราใส่ใจเรื่องอะไรอะสมมติเราอ่านข่าวอะไรแล้วเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยข่าวนี้มันทัดใจอะเราจะพูดเรื่องนั้นได้ดี
งั้นพี่ขอให้แชร์ประสบการณ์นิดนึงว่าทำไมถึงเลือกที่จะประกวด Miss Fabulous ก่อนที่จะมาประกวด Miss Grand
ก็คือช่วงที่หนูประกวด Miss Fabulous อะหนูต้องบอกก่อนว่าเราสมัครแกรนด์ที่สุพรรณบุรีไปแล้ว แล้วเขาก็เลื่อนการจัดมันก็เลยทำให้เราได้ไปประกวด Miss Fabulous
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วทีเนี้ยการประกวด Miss Fabulous หนูว่ามันได้อะไรมากๆ เพราะว่าเราเชื่อในตัวพี่ไบรอัน เราชื่นชอบเขามา เพราะว่าเขา recap นางงามตรงประเด็น
ชอบมากไรอันอะ
ใช่ค่ะ เขาเป็นคนพูดตรง แล้วก็การพูดตรงเนี้ยมันทำให้เราได้ รับในสิ่งที่เขาต้องการที่จะให้ แล้วก็หนูคิดว่าถ้าเราไปเราต้องได้กระแสแน่นอน แล้วก็ได้ประสบการณ์ ได้แฟนนางงามเพิ่มขึ้น แล้วมันจะไปต่อยอดในการประกวดมิสแกรนด์ได้ หรือว่าประกวดเวทีอื่นๆได้
ฉันชอบความที่เธอมี plan เธอวาง strategy ทุกอย่างไว้ the ชอบเหรอลองได้ให้รู้ว่าติดตามจริง the โอ้แต่แล้วแต่อ๋อนี่คือรายการที่ถ่ายจบไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องขอชม production นางจริงนะ production เลิศจริงๆอะ
นางทำเองหมดเลย
เก่งมากแบบขอปรบมือให้แบรนด์ตันนะชื่นชมไปเลยนะแต่ตอนนี้ก็เรามาโฟกัสที่เขากำลังจะประกวดอยู่แล้วเขาเข้ากองวันไหนคะเนี่ย
เข้ากองวันที่4ค่ะเมษายนนี้
4 เมษายนก็ตอนเทปนี้ on ก็น่าจะ เรียกว่าอยู่ในช่วงที่น้องประกวดพอดีไงก็ส่งกำลังใจให้กับ ออมสินด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาสู่ช่วงนี้ดีกว่า ตอนนี้อยู่ในช่วง mission มงลงนะครับผมจะมาถามคำถามนะฮะเช็คไหวพริบเช็คทัศนคติของนางงามกันเราจะมาดูว่าวันนี้สาย speech อย่างออมสินนี่จะตุ๊บจะช็อตไมค์หรือเปล่า เดี๋ยวพี่จะ test เลยนะเพราะพี่ก็ว่าพี่ก็เองก็น่าจะช็อตอยู่คำถามพวกนี้ คำถามแรกนะฮะ ในปัจจุบันมีคุณแม่วัยใสที่ตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก คุณคิดว่าปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นที่ตัวบุคคลหรือระบบการศึกษาที่ทำให้เรื่องเซ็กส์เนี่ยเป็นเรื่องไกลตัว จงอธิบายครับ
หนูมองว่ามันเป็นเรื่องของระบบการศึกษาค่ะ ทั้งที่เรื่องเซ็กมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆทุกคนล้วนเกิดความใคร่ในตัวเอง โตไปเราต้องเจอเรื่องนี้อย่างแน่นอนแต่ทำไมระบบศึกษาถึงไม่เอาเรื่องนี้เข้ามาสอนทำไมถึงทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวบางทีเราช่วยตัวเองนะคะแต่ว่าเราไม่รู้ตอนเด็กเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันคืออะไรแต่ว่าถ้าเราได้รู้สักหน่อยหรือว่าได้เรียนเรื่องนี้สักหน่อยอ่ะเราจะเข้าใจว่าอ๋ออย่างเงี้ยมันคืออย่างนี้นะถ้าเราโตไปแล้วเราเกิดความใคร่มันไม่ใช่แค่สอนให้เราไปเตะบอลเราจะเจอในข้อสอบโอเน็ตที่จะบอกว่า
จริงจริงเต็ม
ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกอยากมีเซ็กให้เราไปเตะบอลมันไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้เลยคนไปเตะบอลทั้งที่รู้สึกว่าตัวเองเกิดความใคร่อ่ะมันไม่สามารถที่จะทำได้หรือเปล่าคะใช่แล้วหนูก็เลยมองว่าปัญหาเนี้ยมันควรที่จะแก้ที่ระบบการศึกษาแล้วก็อย่างหนึ่งที่มันทำให้เกิดปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าหนูมองว่าสังคมวัฒนธรรมของเราอะหล่อหลอมให้ชายเป็นใหญ่ให้ผู้หญิงรักนวลสงวนตัวแล้วก็ถูกปลูกฝังมาว่าเราจะต้องเรียบร้อยเรื่องเนี้ยเรื่องเซ็กมันเป็นเรื่องที่น่าอายแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะหนูก็เลยมองว่าเรื่องของการศึกษามันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหาของคุณแม่วัยใส
อืม ดีดีงามเลิศอ่ะมาที่คำถามต่อไปนะฮะประเทศไทยเป็นประเทศที่กินข้าวเป็นอาหารจานหลักจนได้มีคำนิยามว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติแต่ชาวนาเนี่ยกลับกลายเป็นอาชีพชายขอบและเป็นหนี้เยอะที่สุดคำถามณปัจจุบันมีม็อบชาวนาเรียกร้องสิทธิอยู่ถ้าคุณได้ดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์คุณจะใช้ตำแหน่งนี้ช่วยเหลือชาวนาอย่างไรครับ
สิ่งที่หนูทำได้มันก็คือการเปล่งเสียงออกไป หนูไม่มีอำนาจมากพอที่จะไปเปลี่ยนระบบการทำงานของรัฐบาลหรือว่าระบบเศรษฐกิจได้เลย แต่มันทำได้แค่สะท้อนสังคมให้เขาเห็น แล้วก็หนูอยากจะฝากถึงรัฐบาลนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีสมองอันน้อยนิดของคุณเนี่ย อยากให้ลองคิดว่าทำไมเกษตรกรเนี่ยถึงยังต้องอดอยากอยู่ ประเทศไทยเคยเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกนะคะแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่มีจะกิน
ถูกถูก
เกษตรกรรมก็คือล้มตายเลยอยากให้หยุดเอื้อนายทุน แล้วก็คืนกำไรให้กับเกษตรกรเพื่อที่เขาจะได้ทำนาต่อไปอะค่ะ
อืมจริงๆอันนี้จริงๆเพราะอะไรป่ะเพราะว่าเรามองว่าจริงๆแบบเหมือนแบบอย่างถ้าเกิดไปเทียบที่ต่างประเทศอะเนาะอาชีพเกษตรกรเนี่ยเขาได้เงินเยอะมากได้ค่าตอบแทนที่มันสมน้ำสมเนื้อและแฟร์กับอาชีพเขาเพราะยิ่งเด็กยุคปัจจุบันเนี่ยคนแทบไม่ทำนาแล้วอะเด็กรุ่นใหม่อะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แทบไม่เหลือจะทำนาแล้วเพราะแล้วอีกหน่อยใครจะทำนาใครจะทำเกษตรกรรมให้เราจะได้มีข้าวกินเหรออีกหน่อยก็คงแบบว่ากินข้าวที่นำเข้าจากอินโดนีเซียนะจากประเทศเพื่อนบ้านใหม่ อุ๊ยตอบดีมงค่ะอันเนี้ยจับใจบอสกูบอกเลยตอบเนี้ยจับใจบอสมง
จริง
แล้วชอบความมั่นใจจังเลยอะเดี๋ยวให้ออมสินเนี่ยฝากกับผู้ชมหน่อย ฝากเชียร์ออมสินหน่อย ขอคะแนนสักนิดนึง
ค่ะก็อยากจะฝากแฟนๆนางงามทุกคนนะคะช่วยติดตามหนูนะคะออมสินมิสแกรนด์จันทบุรีปีนี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามในความเคลื่อนไหวใน IG แล้วก็ Facebook ด้วยค่ะออมสินวลินทร์ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้ดูด้านล่างนะฮะ
ได้
อ่ะก่อนจะจากกันไป วันนี้พี่ต้องขอบคุณออมสินมากเลยนะ ขอบคุณมากๆเลย ก่อนจากไปเดี๋ยวขอให้ทำท่านิดนึงท่า signature พร้อมไหมฮะ
ค่ะ
mellow มงลง
mellow มงลง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ และรับรองเลยว่าจะพานางงาม กูรูนางงาม หรือว่าพี่เลี้ยงนางงามมาคุยอีกเยอะแยะมากมายเลย ยังไงรอติดตามนะครับ